หอมแดงจังหวัดศรีสะเกษเป็นหอมแดงพันธุ์ดั้งเดิม ที่มีการปลูกในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นหลัก ปลูกในดินมูลทราย ที่เป็นดินตะกอนลุ่มน้ำที่ทับถมมานาน ผสมกับดินโพนหรือดินจอมปลวก ตามภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้าน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์สูง จึงได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เปลือกบางเนื้อแน่น หัวมีลักษณะกลมใหญ่ คอเล็ก มีสีเนื้อม่วงอ่อน เมื่อผ่าออกเนื้อในมีสีขาว กลิ่นฉุนเผ็ดร้อน กลิ่นหอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร หอมแดงศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ อีสาน GI สินค้าไทยสู่สากล